สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะคุณครูชื่อคุณครูแอนกัณหานะคะเป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาล 2/2 นะคะวันนี้คุณครูจะมาอธิบายใบงานสัปดาห์ที่ 1 หน่วยประถมนิเทศนะคะปกสีเหลืองเรามาดูข้างในกันเลยนะคะว่าใบงานมีอะไรบ้าง ใบงานที่ 1 ให้นักเรียนใช้ดินสอลากเส้นตามรูปทรงต่างๆอย่างเช่นรูปทรงสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมรูปหัวใจรูปดาวและให้นักเรียนใช้สีระบายรูปภาพ กระเป๋ารองเท้าแก้วน้ำยาสีฟันและแปรงสีฟันให้สวยงามด้วยนะคะ ใบงานที่ 2 ให้นักเรียนฝึกระบายสีรูปภาพเด็กชายและเด็กหญิงที่สวมแมสให้สวยงามด้วยนะคะ ใบงานที่ 3 ให้นักเรียนฝึกเขียนพยัญชนะตัวกอไก่โดยใช้ดินสอลากเส้นตามรอยประให้สวยงามนะคะและระบายสีด้วยนะคะ ต่อไปใบงานที่ 4 ให้นักเรียนฝึกเขียนตัวเลขอาราบิกเลข 1 ให้ตรงเส้นประที่มีตัวอย่างให้นะคะและก็ใช้ดินสอฝึกเขียนตัวเลขอาราบิกเลข 1 ลงในช่องว่างด้านซ้ายมือ 3 ช่องด้านล่างนี้นะคะให้ถูกต้องด้วยนะคะ ใบงานที่ 5 ให้นักเรียนฝึกเขียน อักษรภาษาอังกฤษตัว A A apple ลองพูดตามครูนะคะ A apple ถูกต้องค่ะให้นักเรียนใช้ดินสอฝึกลากเส้นตามรอยประในพยัญชนะตัว A และก็เขียนตัวเปล่า ลงในช่องว่างด้านซ้ายมือ 2 บรรทัดที่คุณครูเว้นไว้ให้นะคะให้ถูกต้องด้วยนะคะ ต่อไปใบงานที่ 6 ให้นักเรียนระบายสีรูปภาพการเว้นระยะห่างของนักเรียนเด็กหญิงทั้งสองคนด้านล่างให้สวยงามนะคะ คลิปนี้คุณครูก็มีใบงานให้เรียนทำทั้งหมด 6 แผ่นด้วยกันให้นักเรียนไปตั้งใจทำและระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ